สวัสดีครับ ภาสันต์พากินรายการที่จะพาทุกคนมากินกินกินและก็กิน ตอนนี้เราอยู่กันที่ The Mall Life Store ท่าพระ Live a Playful Life ท่าพระท่าใหม่ไลฟ์สไตล์สนุก คนที่ตามภาสันต์พากินตลอดเนี่ยคงจะสงสัยแหละว่าทำไมถึงพามาหาอะไรกินที่ The Mall Life Store ท่าพระบ่อยเหลือเกิน ที่นี่เนี่ยเขามีของอร่อยเยอะจริงๆครับ มีร้านเปิดใหม่ตลอดเลย แต่ EP นี้ไม่ธรรมดาครับ เพราะผมจะพาทุกคนมาหาของอร่อยกินกันกับภาสันต์พากิน รวมร้านดังร้านเด่น เน้นกินไม่เน้นอดที่ The Mall Life Store ท่าพระไปกันเลย ร้านดังร้านแรกนะครับ เป็นร้านซูชิสายพานอันดับหนึ่งจากประเทศญี่ปุ่น เปิดบริการมาเกือบ 40 ปีแล้วครับ มีสาขามากกว่า 600 แห่งทั่วโลกนะครับ ร้านนี้มีชื่อว่า Sushiro ครับ เราเข้าไปชิมกันเลย เพราะร้านนี้เด็ดมากครับ ถ้าใครเคยไป Sushiro ที่ญี่ปุ่นนะครับเขาโดดเด่นด้วยซูชิสายพานในราคา 100 เยน Sushiro ที่นี่เนี่ยเขาตั้งใจจะบริการด้วยซูชิสายพานมาตรฐานเดียวกับที่ญี่ปุ่นเลยครับในราคาที่เข้าถึงได้สำหรับคนไทย ดังนั้นนะครับราคาเขาจะเริ่มต้นด้วยจานละ 40 บาทเหมือนกันครับ 40 บาทก็ประมาณ 110 เยนนี่เหมือนกัน นี่เลย 40 บาทจานสีแดงนะครับต่อด้วยราคาที่ 60 บาทสีเงิน สีทองนี่ 80 บาท แล้วก็สีดำนี่ 120 บาทครับ รวมเมนูซูชิเนี่ยยังมีเมนูอื่นอีก เช่นเมนูของกินเล่นของทอด เมนูเส้น เมนูซุป แล้วก็ของหวาน รวมแล้วเนี่ยมากกว่า 100 เมนูเลยครับ สามารถเลือกสั่งซูชิบนแท็บเล็ตที่อยู่บนโต๊ะได้ด้วยครับ แค่จิ้มไปบนแท็บเล็ตอย่างเงี้ยปุ๊บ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 นะครับ อาหารเนี่ยนะครับหรือซูชิจะมาส่งที่สายพานด้านบนให้เราโดยเฉพาะเลยนะครับ ไม่ต้องแย่งกับใครเลยครับ เมนูไหนหรือซูชิคำไหนเนี่ยอยู่บนสายพานนานเกิน 350 เมตรเนี่ยระบบเขาจะปัดทิ้งอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะกินของไม่สดนะครับ ไม่พอนะครับ บนโต๊ะเนี่ยยังมีก๊อกน้ำร้อนนะครับ ให้เราชงชาญี่ปุ่นกินเองได้เลย นี่ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีผงชาอยู่ตรงนี้ให้ด้วย รู้สึกเมนูของเราจะมาแล้วนะครับ นี่มาถึงแล้ว อันนี้เป็นสายพานข้างบนมาส่งบนโต๊ะเราโดยเฉพาะเลยนะครับ เป็นโอโทโร่คัดพิเศษ แล้วก็อาบุริย่างให้มันหอมๆมีกลิ่นหอมๆด้วย ทุกเมนูเนี่ยนะครับเขาใช้ปลาคุณภาพเดียวกับที่ญี่ปุ่นเลยครับ แล้วเวลามานะครับพอบินมาถึงเนี่ยเขาจะเอาไปแล่ในครัวให้สัมผัสกับอากาศน้อยที่สุดก็จะได้คงความสดไว้ได้เหมือนปกติเป็นความสดใหม่เลยนี่ครับจานแรกเนี่ยจานสีแดง 40 บาท มังกุโระนี่ก็แปลว่าปลาทูน่านะครับแล้วก็เป็นเนื้อส่วนที่เป็นเนื้อแดงอากามิเนี่ยนะครับตัวนี้ซึ่งเป็นจานที่คนญี่ปุ่นยอดนิยมมากที่สุดเลย เห็นไหมครับ 2 คำแค่ 40 บาทเองอะมากุโระนุ่มและสดมากครับ อันนี้คือ 60 บาท 60 บาทเนี่ยจะออกมาสีเงิน อันนี้คืออูนางิครับ ปลาไหลน้ำจืดญี่ปุ่นที่เอามาย่าง แล้วก็ราดซอสที่จะมีความหอมหวานอยู่ตรงนี้ด้วย หอมหวานเนื้อมันมากเลย ต่อด้วยปลามาไดหมักงาซอสงาเนี่ยครับ จานนี้ 80 บาทครับ Japanese Red Sea Bream หรือปลากระพงแดงของญี่ปุ่นครับ มันเขาเรียกว่าเป็นปลาชิโรมิ หรือปลาเนื้อขาวที่ยอดนิยมมาก อันนี้ทำไมมันไม่มีสีขาว เพราะว่าเขาเอาไปหมักกับซอสงาอีกที มันก็เลยมีสีของงาด้วยนะครับ มันจะนุ่มๆนะครับ พอไปหมักซอสงาเนี่ยจะมีกลิ่นหอมของงาด้วยครับ ต่อด้วยพิเศษสุดอันนี้คือโอโทโร่ มันคือส่วนที่เป็นท้องของปลาทูน่าหรือมากุโระนะครับ อันนี้จะเป็นของฮอนมากุโระด้วยปลาทูน่าขี้น้ำเงิน อันนี้ถือว่าเป็นสุดยอดของปลาในญี่ปุ่นเลย ใครๆก็ชอบกินกัน ที่นี่คำละ 120 บาทเองครับ มันนุ่มชุ่มฉ่ำเหมือนกับละลายในปากทีเดียวนะครับ ฟินมากสดมากเหมือนอยู่ญี่ปุ่น เมนูเยอะคุณภาพดี แถมยังสะดวกสบายของหวานก็อร่อยอีกเพียบเลย แบบนี้บอกได้เลยว่า ร้านนี้อร่อยต้องตาม ต่อกันด้วยร้านเด่นร้านที่ 2 ครับ ร้านหมาล่าสไตล์หูหนานเสฉวนแบรนด์แรกของประเทศไทย มีต้นตำรับสูตรมาจากเชฟใหญ่คนจีนแท้ๆเลยครับ ดีกรีผู้ท้าชิงรายการ Iron Chef Thailand หรือรายการเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย กับร้านล่าเมียว มันจะเผ็ดร้อนชาแค่ไหน เราไปชิมกันข้างในเลยครับ ร้านล่าเมียวนะครับจะเป็นร้านอาหารจีนสไตล์หูหนานเสฉวน มันจะมีรสเผ็ดนิดๆหน่อยนะครับ แล้วก็วัตถุดิบหลักเขาเนี่ยจะคือหมาล่าครับ แล้วเขาก็จะมีโซนที่เรียกว่าหมาล่าบาร์ตรงนั้นเนี่ยจะมีวัตถุดิบให้เลือกอยู่ประมาณ 50 ชนิด ลูกชิ้นเห็ดเส้นต่างๆ ผักต่างๆ และอะไรอีกเยอะแยะไปหมดเลยครับเขาจะให้เลือกเราตักเองได้ตามใจชอบครับ ซึ่งเวลาเราตักเองเนี่ยเขาคิดราคาเป็นขีด เราก็เลือกเลยจะเอาอะไร ผมชอบเส้นมันหวานก็ใส่เส้นมันหวานที่สำคัญตรงนั้นเอามาทำอาหารได้ 3 อย่างนะครับที่หมาล่าบาร์จะมีซุปกระดูกหมูคอลลาเจนนะครับ อย่างที่2เนี่ยเป็นซุปหมาล่าหรือหมาล่าทัง และอันที่3เนี่ยก็จะเป็นตัวหมาล่าผัดแห้ง ซึ่งผมอันนี้ผมเลือกมาทำอันนี้โดยตรงนะครับ จะผัดมาให้เราเรียบร้อยเลย แล้วก็มีข้าวมานั่งกินกันนะครับ ข้อสำคัญนะยังเลือกความเผ็ดได้ตามใจชอบด้วย ระดับ 1 ระดับ 2 ระดับ 3 ผมเอาเผ็ดกลางๆครับ ยังไม่พอนะ เลือกความเค็มได้ด้วย มีตั้งแต่ความเค็มปกติ เค็มน้อย 25% เค็มน้อย 50% แล้วน้ำจิ้มนะมีอีกมุมหนึ่งเราสามารถเอาไปปรุงได้ตามใจชอบเลย โอ้ยกินคนเดียวกับข้าวเต็มโต๊ะเลย นี่นะครับ นี่หม่าล่าผัดแห้งผมอยากจะโชว์ดูให้ดูนะ เผ็ดครับ แล้วก็ตอนนี้ชาลิ้นเลย แล้วเครื่องทุกอย่างเนี่ยหอมมาก เพราะว่าตัวซอสหม่าล่ามันผัดเข้าไปแล้วมันหอมหอมครับ ตัวซุปหม่าล่าเนี่ยรสมันจะเบากว่าหม่าล่าผัดแห้งนะครับ มันซดน้ำได้ แต่ถ้าชอบเข้มข้นเนี่ยต้องหม่าล่าผัดแห้งเลย นอกจากนี้นะครับเขายังมีเมนูตามสั่งจะเป็นกับข้าวต่างๆ มีเยอะแยะเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ที่ผมจะไฮไลท์มี 3 เมนูครับ เมนูแรกเลยอันนี้คือไก่ทอดพริกเสฉวนนะครับ เอาไก่ไปทอดให้กรอบๆก่อนนะครับ จากนั้นก็เอาไปผัดกับพริกกระเทียม แล้วก็ฮวาเจียว มีเผ็ดชาครบรสเลยอยู่ในเมนูนี้เลยนะครับ ไก่กรอบๆแล้วก็มีเครื่องครบเครื่องกินแล้ว เผ็ดมาก หมู3ชั้นตุ๋นน้ำแดงครับสไตล์หูหนาน นี่ตุ๋นนาน 8 ชั่วโมงจนเข้าเนื้อนุ่มอย่างนี้เลยเห็นอยู่ไหมครับตัวนี้นะ มันหอมแล้วก็เข้มข้นแล้วก็เข้าเนื้อมากครับ มันจะมีความเค็มนิดนึงด้วย แล้วมีความหอมของพริกดองอยู่เนี่ยผมกินกับพริกดองเลย แล้วเมนูที่ 3 อันนี้เป็นของดีจากเมืองฉางซานะครับ นี่คือเต้าหู้เหม็นครับ หรือโชโต้ฝูเขาจะเอาเต้าหู้เนี่ยนะครับไปแช่ในน้ำเกลือแล้วมีส่วนผสมต่างๆเข้าไปเพราะหลายๆวันเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีก็เอาไปทอด แล้วก็โรยเครื่องต่างๆแล้วแต่ว่าแต่ละสูตรของที่ร้านจะทำไง นี่เหมือนสังทองนะ ข้างนอกดำแต่ข้างในสีทอง น้ำหมักที่บอกมีกลิ่นแรงๆเนี่ยนะรสชาติออกมาในเต้าหู้เนี่ยดีมากๆครับ วัตถุดิบหลากหลาย รสชาติเลือกได้ตามชอบ น้ำจิ้มปรุงได้ตามใจ แบบนี้บอกได้เลยว่า ร้านนี้อร่อยต้องตาม ร้านดังร้านที่ 3 ครับ ขอดับเผ็ดจากร้านเมื่อกี้นิดนึงครับ เป็นร้านชานมไข่มุก คงถูกใจหลายคนครับ ร้าน Bear House ครับ เข้าไปชิมกันเลย ชานมไข่มุกร้านนี้ไม่ธรรมดาผมบอกเลยครับ เพราะว่าเขาใช้วัตถุดิบจากเกษตรกรไทยนะครับ โมจินี่ก็ทำเองนะทำจากแป้งข้าวไทย ไม่ใส่สารกันบูดสารกันเสีย สารกันรา หรือไม่มีน้ำตาลอีกด้วยครับ แล้วตัวชานมเองเนี่ยเราเลือกความหวานได้ด้วย จะเอาหวาน 100% หวาน 50% ที่เขาแนะนำหรือหวาน 25% หรือไม่หวานเลยก็ได้ เป็นไงล่ะครับ เป็นชานมไข่มุกที่กินแล้วไม่มีความรู้สึกผิดเลย <laughs> มาลองชิมกันนะว่ามีอะไรบ้างนะ ชานมไข่มุกโมจินะครับ ชาเนี่ยเขาเอามาจากเกษตรกรไทยไร่ชาที่เชียงรายนะครับ เป็นการปลูกแบบออร์แกนิกด้วย ทุกอันนี้จะใส่โมจิแป้งข้าวไทยนุ่มหนึบเข้าไปด้วยนะครับ ไข่มุกโมจิเนี่ยที่ทำจากแป้งข้าวไทยเนี่ยมันก็หนุบหนับเหมือนกันเลยนะครับเคี้ยวแล้วไม่แข็งจนเกินไปด้วยชาหอมมากหอมจนเป็นเอกลักษณ์เลยแล้วก็หวานกำลังดีไม่หวานจนเกินไปเลยครับ ชาดำยูสึไข่มุกโมจิเป็นชาดำเกรดพรีเมียมใส่กับน้ำส้มยูสึที่มีความเปรี้ยวหอมนำเข้าจากญี่ปุ่นครับแน่นอนต้องมีไข่มุกโมจิอยู่ด้วยนะครับ ทำนองเราเหมือนกินชามะนาวครับแต่มันจะหอมกว่าแล้วก็มีความเปรี้ยวแล้วก็มีความหอมเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันครับ นมน้ำตาลแดงไข่มุกโมจิเขาจะมีน้ำตาลแดงเขาเรียกน้ำตาลคุโรมิสึเคี่ยวจนเป็นสีน้ำตาลเนี่ยใส่เข้าไปด้วยผสมกับนมสดสูตรลับของทาง Bear House ครับแล้วยังมีเจลลี่เคี่ยวน้ำตาลที่เติมเต็มแก้วนี้นะครับเห็นไหมครับว่ามันมีให้เลือกเยอะแยะเลยเรามาชิมกันดีกว่าครับ อันนี้คือที่สุดของที่สุดเลยครับมันหอมน้ำตาลทรายแดงมากหอมจริงๆเลยแล้วมันเข้ากันดีกับนมสดของ Bear House มากแล้วยังมีเยลลี่น้ำตาลนิดๆกินเข้าไปเนี่ยหอมไข่มุกก็ตามเข้าไปอีกหนุบหนับมาก สดชื่นมากสดชื่นสุดๆครับเป็นชาไข่มุกที่ไม่หวานจนเกินไปรสชาติพอดีมากเลยหอมมีเอกลักษณ์ตัวไข่มุกนี่ก็นุ่มหนึบเลยครับแบบนี้นะครับบอกได้เลยว่าร้านนี้อร่อยต้องตาม ก็ครบกันไปแล้ว 3 ร้านนะครับ เริ่มกันด้วยซูชิสายพานอันดับ 1 จากญี่ปุ่น Sushiro และต่อด้วยหมาล่าสไตล์หูหนานเสฉวนที่ร้านล่าเมียว และมาดับเผ็ดดับร้อนด้วยชานมไข่มุกกับร้าน Bear House จริงๆแล้วนะครับ ที่นี่ยังมีร้านดังร้านเด่นกันอีกเพียบ มาลองกินกันได้ที่ The Mall Life Store ท่าพระครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ภาสันพากิน รายการที่จะพาทุกคนมากินกินกิน และก็กินได้ที่ Facebook Fanpage The Mall Thailand กันนะครับ แล้วมาดูกันว่า EP หน้าผมจะพาไปกินอะไรอร่อยๆกันอีกนะครับ วันนี้บ๊ายบาย